สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาวีประสงค์แก้ว เลขที่ 43 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 เรื่องที่ 1 นะคะ คือการเลิกทาสเลิกไพร่ในประเทศไทยค่ะ การเลิกทาสนะคะ เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 เป็นการยกเลิกระบบที่ชนชั้นสูงนะคะ แต่งตั้งขึ้นมาข่มขี่ข่มเหงราษฎร ให้รับใช้หรือส่งสินทรัพย์ให้โดยไม่มีกำหนดว่าจะสิ้นสุดเมื่อไรค่ะ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมาณได้ว่าทาสนะคะเป็น1/3ในประเทศค่ะ เนื่องจากพ่อและแม่เป็นทาส ลูกหลานที่ออกมาต้องตกเป็นทาสต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ทรงประกาศพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยค่ะ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2417 ค่ะ แก้พิกัดลดค่าตัวของทาสลงนะคะ ตั้งแต่อายุ 8 ขวบจนถึงอายุ 20 ปีค่ะ โดยอายุ 20 ปีนะคะ จะหมดค่าตัวแล้วค่ะ เมื่ออายุ 21 ปีนั้นจะเป็นอิสระค่ะ มีผลใช้เมื่อพ.ศ. 2417 ค่ะ และห้ามซื้อขายทาสที่มีอายุมากกว่า 20 ปีเป็นทาสอีกค่ะ เมื่อถึงพ.ศ. 2448 นะคะ ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาส ล.ศ. 124 ให้ลูกทาสทุกคนนะคะ เป็นไทยเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2448 ส่วนทาสประเภทอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวนะคะ เหลือเดือนละ 4 บาท นับตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ พ.ศ. 2448 เป็นต้นไปค่ะ การยกเลิกระบบไพร่นะคะ การยกเลิกระบบไพร่เป็นการปลดทุกข์ของราษฎร ทุกทั่วตำบลในราชอาณาจักรไทย จึงมีความเห็นว่าการยกเลิกระบบไพร่นั้นสำคัญมากกว่าการยกเลิกระบบทาสค่ะ เพราะว่าราษฎรจะได้ส่งเสริมฐานะของตนเองให้มีฐานะมากขึ้น มีเวลาทำมาหากินได้อย่างเต็มที่ โดยระบบไพร่นั้นบังคับให้ราษฎรตั้งแต่อายุ 15 16 ไปจนถึงอายุ 70 ปี เข้าทำงานรับใช้หรือส่งส่วยแก่ชนชั้นปกครองค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ คือไพร่หลวง ไพร่สม และไพร่ส่วยค่ะ ไพร่มีกำหนดรับราชการเดือนเว้นเดือน ในสมัยอยุธยา ปีละ 6 เดือน ลดลงมาเหลือปีละ 4 เดือน ในสมัยรัชกาลที่ 1 เหลือปีละ 3 เดือนลดลงมา และในสมัยรัชกาลที่ 2 หากไม่รับราชการก็ต้องจ่ายค่าราชการเดือนละ 6 บาทค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องที่ 2 ค่ะ คือการยกเลิกประเพณีหมอบคลานเข้าเฝ้าค่ะ ทรงยกเลิกประเพณีหมอบคลานเข้าเฝ้ามาเป็นยืนเฝ้าหรือนั่งเก้าอี้แทนค่ะ และถวายความเคารพด้วยการคำนับแทนการหมอบกราบค่ะ แต่นะคะ ราชการฝ่ายในยังคงใช้ประเพณีเดิมอยู่ คือการหมอบกราบหมอบคลานเข้าเฝ้าอยู่ค่ะ และในปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่เนื่องจากประชาชนชาวไทยมีความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงต้องการให้เป็นไปตามประเพณีเดิมค่ะ